ไม่งั้นหรอกเรากินทีละนิดเนี่ยไม่ต้องแกะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้เจ้าหงฟ้าเอ๋ยแสนงาม เหตุไฉนถึงสามทำตัวเย่อหยิ่งนักหนา อวดเป็นหงทองลอยล่อง
ไม่สวย
ไม่ smooth
ฟ้า เหยียดยามปักษาพวกเดียวกันว่าต่ำเพียงดิน
เออเดินเลย มีดไม่โดนนะ ไม่โดนครับ
สักเจ้าเป็นหงทอง สอพา แต่สกุลนั้นนาเจ้ามีค่าเพียงปักสิน อวดทะเยอทะยานหันลอยสูงเยี่ยมแม่คิง
อาจารย์มันยังกินไม่ครบเลยอ่ะ
เหยียดยามชาวดินโบยบินข้ามหัวไม่กลัวเกรง
ก็
อ่าอ่า yeah อ่า
เศษออกไม่ดีไง
อ่า
เหมือนมีดไม่ดีอ่ะ
แล้วแต่ละรอบไม่เหมือนกันรอบ
หมดแล้ว